หมูปิ้งได้แล้วครับป้า
หมูปิ้งนั้นเท่าไหร่เหรอคะ
หมูปิ้งถุงนี้เป็นของคุณป้าเขานะครับ
เออ ฉันขอซื้อก่อนได้ไหมคะ
ถ้าคุณอยากซื้อหมูปิ้ง คุณก็ต้องมาต่อคิวนะครับ ไม่ใช่มาลัดป้าเขา
ป้าคะ ฉันขอซื้อก่อนนะคะ พอดีว่าฉันมีนัดเซ็นสัญญานะคะ ถ้าฉันไปไม่ทันครอบครัวฉันต้องแย่แน่ๆเลยนะคะ นะคะป้า พี่คะ หมูปิ้งถุงนี้ฉันให้500เลยค่ะ ฉันรีบจริงๆ นะคะพี่
อืม
งั้นให้เขาก็ได้จ้ะ ไม่เป็นไร
งั้นก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ เออ พี่คะ พอดีฉันไม่ได้พกเงินสดมานะคะ ขอสแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้ครับ ตรงนี้เลย
ป้าเอานี่นะ ป้าเอาไม้นี้ด้วยนะลูกไม้นี้ใหญ่ดี
ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะป้ากำลังร้อน
โอนแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ๆครับ
ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ป้าเอาไม้นี้ด้วยนะลูก
ได้ครับ
อืม
อืม ทำไมเงินไม่เข้าเนี่ย
เขา ส่งสลิปปลอมหรือเปล่าลูก สมัยนี้คนทำเยอะเลยนะ ระวังไว้ด้วยล่ะ
อืม น่าจะใช่ครับป้า เฮ้ย คนสมัยนี้ หากินกันง่ายจริงๆ สวยก็สวย แต่ไม่น่าเห็นแก่ตัวเลยครับ
นั่นน่ะสิ แล้วนี่ พ่อหนุ่มไม่ไปตามเขาเหรอลูก
ไม่หรอกครับป้า คนแบบเนี้ย ทำอะไรไปก็ไม่มีทางเจริญหรอกครับ ผมจะถือว่าทำบุญซะดีกว่า
อืมอย่างนั้นน่ะ
ส่วนของป้ารอแป๊บนึงนะครับ ใกล้สุกแล้ว
จ้า เอา5 ไม้เหมือนเดิมนะ
ได้ครับ
วันนี้ได้กินฟรีอีกแล้ว สบายละ ตั้งแต่ใช้วิธีนี้ก็ไม่เคยเสียค่าข้าวสักบาท ไอ้พวกขาหน้าโง่ สวัสดีค่ะคุณนุ้ย
สวัสดีค่ะคุณหวาน
ขอโทษนะคะที่มาช้า พอดีฉันติดธุระนิดหน่อยนะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันขอดูเอกสารสัญญาหน่อยนะคะจะได้ตรวจสอบดูความถูกต้อง
ได้ค่ะ เออพอดีเลขาฉันกำลังเอามาให้นะคะ รอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
งั้นฉันขอตัวแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
หมูปิ้งไหมครับ หมูปิ้งร้อนๆเลยครับ ร้านหมูปิ้งจานโตสวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะพี่
พี่เห็นซองเอกสารสีน้ำตาลของฉันไหมคะ
ซองเอกสาร เห็นครับ
พี่คะ ฉันรบกวนให้พี่เอามาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวฉันออกค่าน้ำมันให้
ให้ผมเอาไปส่งเหรอครับ แต่ว่า
อ๋อค่าหมูปิ้งเหรอคะ อ๋อ พอดีว่าเน็ตฉันไม่ดีนะคะ ฉันก็เลยกดทำรายการไม่เสร็จ นะคะพี่
แล้วฉันก็รีบด้วยเลยไม่ได้ดูให้ดี แต่ว่าถ้าพี่เอาเอกสารมาให้ฉันเดี๋ยวฉันเพิ่มค่าหมูปิ้งแล้วก็จ่ายค่าน้ำมันให้นะคะ
นะคะพี่ เอามาให้ฉันหน่อยนะคะ พอดีว่า
ฉันจำเป็นต้องใช้เอกสารนั้นจริงๆค่ะ
ครับ ได้ครับ แล้วจะให้ผมเอาไปส่งให้ที่ไหนเหรอครับ
บริษัทกาลเวลาซอย24นะคะ
อ๋อ ครับ งั้นรอสักครู่นะครับ
ขอโทษนะคะคุณนุ้ย พอดีว่าเลขาฉันรถติดนะคะ คุณนุ้ยช่วยรออีกแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วเหรอคะ เดี๋ยวฉันออกไปเอานะคะ ไม่ต้องเข้ามา
ได้ครับ
เข้ามาทำไม ฉันบอกว่าฉันจะไปเอาเอง
แล้วค่าหมูปิ้งกับค่าน้ำมันรถล่ะครับ
ยังไม่น่าจะทวงอีกเหรอ ฉันเซ็นสัญญาไม่ทันจะทำยังไง
อ้าว คุณ
เรียบร้อยหรือยังนะคะคุณหวาน
ก็ไหน
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเอกสาร
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณหวาน คุณเบสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ้ย
วันนี้คุณเบสเข้ามาที่บริษัทมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอกครับ ผมแค่แวะเอาเอกสารมาให้เขาเฉยๆนะ
อ๋อ นี่คือคุณหวานค่ะ คนที่จะมาเซ็นสัญญากับบริษัทของเรา
ครับ
คุณหวานคะ นี่คือคุณเบสประธานบริษัทที่นี่ค่ะ
ประธานบริษัท
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณเบส นี่เอกสารสัญญาค่ะ ช่วยรับไว้พิจารณาด้วยนะคะ
ผมไม่จำเป็นต้องพิจารณาอะไรหรอกนะครับ เพราะบริษัทของผมไม่ต้องการร่วมงานกับคนที่โกงคนอื่นแบบคุณนะ
คุณเบสคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ ถ้าฉันไม่ได้เซ็นสัญญา ฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณครับ ตอนที่คุณไปโกงคนอื่นนะคุณเคยคิดบ้างไหมว่าเขาจะเดือดร้อนขนาดไหน คนที่ไม่มีความซื่อสัตย์และคิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่นแบบคุณนะไม่มีบริษัทไหนเขาต้องการเซ็นสัญญาด้วยหรอกนะครับ เชิญคุณกลับไปได้แล้ว
คุณเบสคะ คุณเบสคะ
นี่เอกสารของคุณเอากลับไปด้วยนะคะ